ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาชม Magnum G หก ครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าจะดู เครื่องภายใน เครื่องตัวนี้ว่าเป็นเครื่องรุ่น ห้าพันสองร้อย หรือ ห้าพันแปดร้อย นะครับ เรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับ เกี่ยวกับ ระบบ ดึงสตาร์ทตัวนี้เป็นระบบลานดึงเบานะครับ ลานทด กำลังอัดค่อนข้างสูงครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะดูครับทีละชิ้นส่วน เปิดฝาครอบกรองครับปึ๊บดันขึ้น เปิดเปิด เปิดจุกกรองอากาศ นี่ จะได้ออกง่ายครับ ดันดันออกมา โอเคออกแล้ว แล้วก็จะมาถอดชุดบนก่อนนะครับ แล้วก็มาเจาะถอดชุดดูชุดคอยไฟ ประมาณนี้ก่อน ประกอบที่ต่อพวก นี่เป็นชุดสเตอร์พ่วงแหวนนะครับ ตัวนี้เราจะไม่ถอดเสื้อสูบนะครับเราจะถอดดูเฉพาะภายนอกแล้วก็หา ดูเสื้อสูบว่าเขาเขียนว่าห้าสองหรือห้าแปดนะครับ มาถอดชุด ชุดสตาร์ทครับมาดูคอยไฟ แล้วก็ มาดูคอยไฟนะครับ <laughs> แล้วก็ระบบสตาร์ท ชืด ครับ ตัวนี้ก็สีส้มครับ สวยงามส้มทั้งตัว อันนี้ก็เป็นชุดดึงสตาร์ทนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้เขาเรียกชุดสตาร์ทลอกใหญ่นะครับ เป็นลอกทดลานทดครับ ลานดึงเบา คอยไฟครับ คอยไฟใช้ของยี่ห้อนี้นะครับ รูปอะไรนะที่มีรูป เดี๋ยวเขียน หายี่ห้ออยู่เคยเห็นยี่ห้ออยู่ในเนาะ โอเคก็ดูเป็น แนวทางครับเป็นยี่ห้อนี้ ขอดูกล้องนะ มันไม่ชัดเท่าไหร่ เห็นไหมเอ่ย ตามนี้นะครับ โอเค เราก็จะมาดูอะไรต่อดีเนาะ ดูเสื้อสูบครับ ตัวนี้ใช้ เป็นของรุ่น ห้าพันสองร้อย หรือ ห้าพันแปดร้อย นะครับ มองไม่ค่อยถนัด เห็นไหมเอ่ย แป๊บหนึ่งนะครับ หาไฟมาส่องก่อน ครับ มันดูนะครับตัวนี้ สังเกตว่าจะเขียนห้าแปดนะครับข้างใน กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ เป็นเสื้อสูบ ห้าพันแปด ครับ ห้าแปด โอเคครับ ตัวนี้เป็นเลื่อย ห้าพันแปด นะครับ Magnum G หก แข็งเครื่อง โครงเครื่อง พอดีมี เอฟ ซี บอกว่าเขาใช้แข้งเครื่องเป็นของโซแม็กนะครับ ส่วนรุ่นใหม่ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เนาะ รุ่นเก่าน่าจะเขียนเป็นโครงโซแม็ก แต่รุ่นใหม่มัน ไม่ได้ตีตามานะ เท่าที่ดู ไม่มีเขียนว่าโซแม็กนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็เขียน ห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ มือจับ ถ้าเป็นแข้งโซแม็กน่าจะเป็นแข้งรุ่นเก่าครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ แข้งเครื่องน่าจะสั่งผลิตขึ้นมาเองแล้วมั้งครับ รุ่นใหม่ๆ โอเค คาบูก็เปลี่ยนเป็นของ Magnum แล้ว โอเคครับ คาบูก็เป็น ยี่ห้อ Magnum นะครับ ตามนี้ Magnum เกรดดีครับ หัวทองเหลือง นี่ก็เป็นเสื้อสูบแบบ พอร์ตเดียวครับ ตอนนี้ก็ใช้หัวเทียน เบอร์ เอส ซี เจ หก วาย ยี่ห้ออะไรเนี่ย ก็ยี่ห้อตามนี้นะครับ ก็ดูเอานะครับ ยี่ห้อตามนี้ อ่านไม่ออก เสื้อสูบ เสื้อสูบพอร์ตเดียวครับ เป็นเลื่อย ห้าพันแปด โอเคครับผม ลานสตาร์ทดึงเบาครับ สำหรับ ขอถอดเพียงเท่านี้นะครับ ดูคร่าวๆก็น่าจะทราบดีนะครับ ว่าเป็นเลื่อย ห้าพันแปด ตรงนี้ก็ ลองโยกดูครับ นี่ก็แน่นครับของใหม่ ไม่กระดิก ตัวนี้ก็ใบพัด ใบพัดลมขนาดใหญ่ครับ ตัวนี้ คีบกว้างดีครับ บางรุ่นจะคีบเล็กๆครับ ตัวนี้คีบ คีบกว้างดีพัดระบายความร้อนได้ดีครับ แบบนี้ โดยรวมถือว่าโอเคครับ เครื่องเป็นเครื่องน่าใช้อีกหนึ่งตัวเลื่อย ห้าพันแปดร้อย ลานเบา โอเคครับ ขอขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้ มันก็มีอะไรพิเศษ ก็เหมือนเลื่อย ห้าพันแปดร้อย ครับ งานเกรดดีครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะมี สินค้าดีๆอะไรดีๆก็จะมานำเสนอรีวิวให้ดูนะครับ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ